โอ้ที่เอ้ยหน้ากาดูไม่ได้เลยลูกไหนขอแม่ก่อนขอแม่ทำไงก่อน ขอหนูก่อนขอเก่งมากเลยลูกอ่ะ ให้รางวัล เดือนนี้ป้าเขาหยุดขายนะ ป้ามาขายเดือนหน้า หนูก็กินเจ้าเอ๋ยไปก่อนนะลูกนะอ่ะ ดูดิโอ้ย ที่เอ้ยที่ไหนอย่าไปแหย่เจ้าโจ๊กมาสิลูกหืม ไปแหย่โรได้หน้ามันโดนโดนเล่นน้ำมาแบบนี้อ่ะชิ้นใหญ่ๆเลย อืม ชิ้น แป๊บนึง อ่ะ อีกทีนึงดิขอแม่ทีนึงขอครับเก่งจังเลยลูกเก่งมากเลย อืม อ่ะ อ่ะสุดหล่อของแม่ไหม อืม เนี่ยดูสิไปโดนเจ้าโจ๊กเกอร์กัดมาเนี่ย หน้ามันก็ล้าไม่ใช่เบาอันนี้ก็ล้าไม่ใช่เบาพอกันทั้งคู่เลย ใช่ไหม พอหน้าเลยมาดูสิ เราก็อยู่ของเขาดีๆแล้วเราก็ไปไล่กัดเขาเนี่ย หมดเลยครับ หมดแล้วครับลูกหมดแล้วเนาะไหน ให้ เอฟ ซี เขาดูขาหน่อยได้ไหมอืม เนี่ยขาก็โดนกัดนะคะสิทายามั่วมาเลยฮานูก็เป็นหืม มันเป็นทั้งสองข้างเลยหันหน้ามาหันหน้ามาให้ให้เขาดูหน่อยเร็วลูก หันหน้ามา หน้าหนูก็เป็นนะ